อ้ายเบลล่าเฮ็ดหยังลูกแพงคำเอ็งโจ้เฮ็ดหยังเอ็งโจ้เฮ็ดหยังเอ็งโจ้ได้ฟอยเอ็งโจ้ได้ฟอยเบลล่าได้อันนี้เบิ่งอันนี้ได้อันได้มัดไปเบิดเพราะว่าหลานหลานมันเล่นเอามาให้ไปตู้มาเก็บเก็บมามาลูกมาโอ้ยอีหล่าเฮ็ดหยังลูกมันสิแตกเลยลูกมันสิแตกเลยเบลล่าโนลูกโนโนบัญญาอีหล่านะแตกเฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยังเบิ่งนุ่งเครื่องด้วยนุ่งเอาเองเนี่ยนุ่งเครื่องเอาเองผู้หนึ่งได้ฟอยผู้หนึ่งได้ผู้หนึ่งได้ฟอยผู้หนึ่งได้นั่นไปขายเอาเองวายวายเป็นจังไหนเนาะลูกเอ้ยล่าเฮ็ดหยังเบลล่าเบลล่าดูสิฮะเบลล่าว้าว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 บุรุษไปไหมลูกบุรุษไปไหมเอาเปิดเปิดเปิดรถ